สวัสดีค่ะแม่ครู Sangiam Jongjit นะคะ อยู่บ้านต้านโควิดกันอีกโอมิครอนมานะคะ โอมิครอนตัวสำคัญ ก็มาชมกล้วยไม้สกุลกุหลาบนะคะ นี่ค่ะ กุหลาบกระเป๋าปิดค่ะ กุหลาบกระเป๋าเปิดค่ะ กุหลาบเหลืองโคราชค่ะ กุหลาบแดงค่ะ กุหลาบอินทจักรค่ะ กุหลาบมาลัยแดงค่ะ สวยงามนะคะ กุหลาบเป็นดอกเล็ก กุหลาบมาลัยแดง กุหลาบอินทจักร กุหลาบแดง กุหลาบเหลืองโคราช กุหลาบกระเป๋าเปิด กุหลาบกระเป๋าปิด ค่ะ กล้วยไม้สกุลกุหลาบค่ะ ขอให้ทุกคนปลอดโรคปลอดภัยปลอดโควิดค่ะ สวัสดีค่ะ